โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว AW Custom นะครับ HX 2001 ตัวนี้ผมเปิดราคาสภาพอาจจะมีรอยตามการใช้งานค่อนข้าง จะว่าพอสมควรนะครับแต่เปิดราคาสูงนิดนึง นะครับผม สูงไหมผมว่าก็ไม่ได้สูงเวอร์วังนะ สภาพถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็พยายามให้คุมราคาอยู่วันนี้ผมเปิดราคาที่ 3,800 บาทนะครับ พร้อมเล่น 4,100 บาท ฟรีค่าจัดส่งทุกรายการนะครับ มา 3,800 บาท มาพร้อมอะไรบ้างนะครับ 1 มาพร้อมกล่องเคสเลยนะครับ กล่องเคสแบบนี้เลยนะ กล่องเคสอย่างหนาเลยนะครับ แล้วก็ มีหูหิ้วมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไปทำอะไรไม่รู้ ผมไม่ได้สนใจเรื่องของ ไม่ดูตัวปืนดีกว่า เปิดกล่องมาครับก็มีตัวปืน magazine นะครับ แล้วก็ นี่เลยกล่องตอนนั้นก็ไปตัดเอานะครับ แบบพอดีปืนเป๊ะ แล้วก็มี plate dot ด้วย ลืมนะครับ มี plate dot ตรงรุ่นของเขาด้วย ลืมใส่ไปในกล่องพอดีออกมาเช็คนะครับ มี plate dot ตรงรุ่นนะครับสำหรับใส่ IMR นะครับ ผมสามารถใส่ได้เลยนะ นะครับ 3,800 บาทนะครับผม ดูปืนกันนะครับ ตัวปืนนะครับ เรือน้ำมัน ตัวนี้ผมถอดมาล้างแล้วนะครับ เพราะว่าผมเช็คภายในเนาะ อันนี้เลยนะครับ ตัวปืนภายนอกถือว่าอีกฝั่งเนี้ยสวยนะครับ เป็นสีทองนะครับ อันนี้เป็นทองแบบหม่นๆนิดนึง ไกแดงนะครับ ตามสไตล์ AW นะครับ ตัวนี้เป็นไกเงินนะฮะนกสับเงินนะครับ ไม่ใช่ไกเงินพูดผิด ผมก็เนาะนะครับ เป็นนกสับเงินนะครับด้านหลังก็เป็นบ่อทอง บ่อแม็กทองนะครับ บ่อแม็กเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าติดแค่เท่นะครับบีบีกันก็ช่วยนะบีบีกันก็ช่วยนะครับ ช่วยเราโหลดแม็กได้เร็วขึ้นนะครับ แต่เนี่ยมันติดแม็กกับปืนอยู่แล้ว AW มันเป็นงาน custom มาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มาแต่งกันเองนะ สภาพเนี้ยคือเขา custom มาจากโรงงานนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เป็นแดงตัดทองตัดดำนะครับ หมุดก็เป็นหมุดทองนะสองข้างเลยกดแม็กทองนะครับ แล้วตัวท่อในก็เป็นสีทอง แต่นี้ก็รอยถลอกตามการใช้งานนะครับ มันเป็นทองตัดเงินไปแล้วนะครับ ด้านบนก็เป็นท่อสีทองนะครับ ส่วนหน้า fiber optic ส่วนหลัง fiber optic นะครับ <coughs> นะข้างบนเป็นเจาะ port แบบนี้ เท่มากนะครับ สวยๆ guide rod guide rod ก็ทองนะครับดูข้างในกัน นะ ปึ๊บ ข้างในนี้ผมถอดล้างไปแล้วนะครับเป็นจระบีขาว นะครับเห็นไหม นี่ผมทาไปแล้วนะครับ หลักๆแล้วก็คือให้ถอดล้างทำความสะอาดเนาะ นี่เลยเป็นตัวปรับฮอปแดงนะครับถามว่าใช้ดีไหมก็เป็นตัว custom ครับ custom มาตั้งแต่โรงงานใครว่าจะไม่ดีนะ สภาพถือว่า ผ่านงานใช้งานพอสมควรนะครับแต่คุ้มนะครับหนึ่งได้กล่องนะครับและมีอย่างหนึ่งที่แล้วก็ลูกสูบแดงตามสไตล์เขาเลยแหละ เรื่องปกตินะครับ ลูกสูบแดงนะ เรียบร้อยนะครับ test ระบบนะ ขึ้นนกนะครับ สไลด์ก่อน save กด save เดี๋ยว กด save นะครับ หลังอ่อนใช้ได้เมื่อกี้ผมน่าจะไปโดนแหละตอนที่ผมกำนี้ไม่โดนนะเห็นไหม ใช้ได้นะครับ กำหลังอ่อนนั่งใกล้ แบบนี้โอเคนะแล้วก็มาดู magazine ทำไมผมถึงบอกว่าราคานี้คุ้มนะครับหนึ่งได้กล่องละ ได้กล่องละนะครับสอง ตูดแม็กเป็นตูดแม็กทารานเป็น CNC อลูนะครับ ทารานนะครับแล้วก็ตัวดันลูก อันนี้ เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะแข็งไม่มีทางหักหรือแตกได้นะครับไม่ใช่เหล็กแต่เป็นโลหะดูให้ดูมันไม่ใช่เหล็กแล้วก็ไม่ใช่พลาสติกด้วยนะครับถ้าพลาสติกสีมันจะไม่ลอก ถ้าเป็นโลหะหรือเหล็กเนี่ยเหล็กก็สีไม่ลอกนะ แต่เป็นโลหะเนี่ยสีจะลอก แน่นอนว่า อึดแน่นอนทนใช้ได้นานนะครับ ไม่มีทางหักหรือแตกได้นะแต่ปากแม็กก็เป็นพลาสติกนะระวังแตกนะครับผม นี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มีรอยตรงนี้ นิดนึง ไม่ดูนะครับ สวยนะสวยนะไม่ใช่ไม่สวยสวยนะตัวนี้นะครับได้ถือว่าผมก็บอกว่า 3,800 เนี่ยคุ้มนะครับเพราะว่าคุณได้พวกนี้ ครบเซตเลยนะครับได้ตูดชาลานได้ตัวดันลูกเป็นโลหะนะครับไม่ต้องกลัวหัก นะ นะครับโอเคประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว AW กันนะครับผมของค่าย AW นะครับผม HI-Capa 5.1 นะ มาทดสอบกันด้วยแก๊ส DT 1000นะครับกับอากาศ 26 องศานะครับ ขออภัยเรื่ององศาในการเติมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในรู นะครับเสียงซึมๆนิดๆเดี๋ยวผมขออนุญาตแทงสักทีหนึ่งโอลิงน่าจะปิ้นนะครับ เพราะบางทีที่เสียงมันซึมมันซึมอันนี้ผมไปฟังก่อนได้ยินไหม มันซึมเรื่องอันเนี้ยบางคนอาจจะท่านเป็นแต่จริงๆมันไม่ได้รั่วอะไรหรอกมันเป็นอาการที่เรียกว่าเวลาเราเติมแก๊สเนี่ยแล้วไอ้หัวที่ตรงนี้มันเป็นเหล็กนะครับ แล้วโอลิงรองด้านล่างเราเสียบอาจจะไม่ตรงแล้วมันปิ้นพอปิ้นปุ๊บมันไปเบียดเจ้าตัว โอลิงมันไปเบียดเจ้าตัวแกนเติมแกนดันแก๊สนะครับมันทำให้มีอาการซึมแต่จริงๆแล้วบางทีเรากดขยับให้โอลิงมันเข้าที่ปุ๊บมันก็ไม่ซึมแล้วนะครับเวลาเติมก็ระวังนะครับ ผมต้องเล็งก่อนลืมเล็งนะครับ นี่มันต้องแบบนี้สนิทแบบนี้นะครับเราค่อยๆปล่อย นะครับ แล้วก็เติมแก๊สนะครับผมแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นะครับแล้วก็ใส่ลูกลงไปนะครับ 2 4 6 8 10นะครับ2 3ปึ๊บ มาดูความแรงนะครับ338 327ไม่ขึ้นนะครับ324นะครับ ถ้าไม่ขึ้นผมจะยิงเบิ้ลไป1นัดนะครับ ควรจะใส่14นะเผื่อไม่ติดนะครับผม ก็ถือว่าความแรงใช้ได้นะครับถ้าอากาศร้อนผมว่าได้350แน่กับแก๊ส10กิโลของ E 4000แต่ถ้าอากาศเย็นเอ้ยถ้าอากาศร้อนนะอากาศร้อนน่าประมาณ350 360ด้วยความที่เขาเป็นยางปากแม็กแดงนะครับ แล้วก็ลูกสูบแดงเนาะ ก็อย่างว่าครับ AW คัสตอมจากโรงงานแดงๆเนี่ยแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะใครเล่นค่ายนี้นะครับ โอ้โหบอกเลยว่า ถ้าเป็น10ถ้าใช้แก๊สเป็นเจ้าตัว 12K ก็น่าจะแตก400นะครับแต่ recoil ก็หนักขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับ โอเคมา ต่อไปก็ ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าทดสอบความแม่นยำนะครับ โอเคครับมาทดสอบความแม่นยำกับเจ้าตัว AW นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงลูกก่อน โอเคครับมาทดสอบยิงเป้า10เซนระยะ15เมตรนะครับมาดูว่า15เมตรกับเจ้าตัว Hi-Capa AW เนี่ยจะแม่นไหมนะครับ มาดูกัน โอ้โหโดนต้องนัดหนึ่งนะครับ นะเช็คลูกก่อนนะครับ2 4นะครับ อันนี้อีก1เป็น5นะครับ โอเค ดูระยะ15เมตร โอเคครับมาดูระยะ15เอ้ยระยะ10เมตรเป้า10เมตรระยะ10เซนเอ้ยเป้า10เซนระยะ10เมตรนะครับผม <laughs> พูดสลับกันชักจะบ่อยแล้วผมนะครับ5นัดนะครับมาดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ เฮ้ยยิง4เข้าเอ้ยยิง5เข้า4โอเคไหมยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหา ระยะ10เมตรเนี่ยผมไม่ได้ <laughs> หวังผลอะไรเอ้ยระยะ15เมตรเนี่ยผมไม่ค่อยหวังอะไรกับเขามากอยู่แล้วเพราะว่าด้วยที่ว่าพวกปืนสั้นเนี่ยถ้าจริงระยะ15เมตรยิงโดนสำหรับผมอ่ะอาจจะฟุก นะครับอาจจะฟุกแล้วกันนะครับผมแต่คนอื่นไม่รู้นะผมว่าผมฟุกนะครับ เดี๋ยวผมขอลองยิงระยะ15เมตรแบบไม่ต้องตั้งใจยิง แบบไม่ต้องเล็งปานีตด้วยผมอยากรู้ว่าผมจะยิงโดนไหมอ่ะ เพราะว่าผมคาใจเหลือเกินไอ้เวลายิงปานีตเนี่ยผมยิง ไม่ค่อยจะโดนนะครับ เก็บเข้ามาหน่อย โอเคแล้วนัดนั้นฟุก <laughs> นะครับเพราะลูกมันก็วิ่งตรงอยู่แต่พยายามกะน้ำหนักอยู่แต่ศูนย์มันก็เล็งง่ายนะเพราะว่าหนึ่งมันรวมแสงให้นะครับ fiber optic ไม่ได้เรืองแสงนะครับ fiber optic มันจะเป็นการรวมแสงจาก รอบๆตัวเข้ามาอยู่ในนี้เพื่อเป็นการสะท้อนแสงให้เราเห็นนะครับมันจะเป็นระบบแบบนั้นนะให้ทุกคนเข้าใจนะครับมันไม่ได้เรืองแสง นะครับผมโอเคยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเราแม็กออกก่อน magazine คาแก๊สได้เลยนะครับแต่ยังไม่ต้องเยอะกดสมมติเราเล่นหมดนะครับแล้วกดค้างไว้ 1-2 วินาทีก็พอนะครับแป๊บเดียวนะเพราะแก๊สรุ่นใหม่ๆเขาจะมีเขาเรียกซิลิโคนในตัวนะครับก็มันจะได้ไม่เรียก O-ring ได้ไม่เสื่อมสภาพไวนะครับก็คาแก๊สไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าท่านใดยิงไปแล้วสัก10 นัด15 นัดเนี่ยเหมือนของผมเนี้ยยิงเคลียร์ไปแล้ว ก็ถือว่ายิงออกไปได้เยอะแล้วก็ไม่ต้องเอาแก๊สออกนะครับก็คาไว้ได้เลยนะครับผมและยิ่งช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับฝนตกนะครับวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยฝนตกไปตกเมื่อวานแต่วันนี้อากาศเย็นนะครับเราก็ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยก็ยิงเคลียร์ออกไปอีกสักแม็กหนึ่งแล้วกันแม็กหนึ่งประมาณ20 นัดนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับแต่ให้ดีคืออย่าคาลูกเกินถ้าใครอยากคาลูกในแม็กนะครับผมแนะนำว่าอย่าเกิน5นะครับเพราะผมรู้ดีแหละว่าท่านคาไว้ทำไมจริงๆผมไม่แนะนำหรอกแต่ผมก็เคยทำผมก็เลยไม่อยาก ชี้โพงให้ก็ลอกแล้วกันนะครับแต่ผมก็บอกว่า ถ้าจะคาแม็กในแก๊สนะครับก็อย่าถ้าจะคาลูกในแม็กก็อย่าคาเกินไว้5ลูกเมื่อสปริงไกดันลูกเนี่ยมันจะล้าไวนะครับ อ่ะเรื่องแม็กจบแล้วตัวปืนนะครับยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแนะนำว่าให้ดึงสไลด์ถอยหลัง แล้วก็ลั่นไกนะครับ แค่นี้เองนะครับผมเล่นเสร็จก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องการฉีดซิลิโคนนะครับ ถ้าท่านใดนานๆเล่นทีเนาะแนะนำว่าก่อนเก็บนะครับคือลองถอดดูก่อนว่ามันเลอะมากแค่ไหนนะท่านก็เอาฉีดซิลิโคนฉีดเข้าไปตามร่องสไลด์ต่างๆนะครับชุดด้านบนกับชุดด้านล่างไม่ต้องเยอะมากเอาแค่มันพอชุ่มๆไม่ต้องชุ่มเลยเอาเป็นแบบให้มันมีละอองน้ำมันเกาะอยู่แล้วเราก็เก็บนะครับแล้วพอจะมายิงทีเพราะผมรู้นิสัยคนไม่มีใครหยิบปุ๊บแล้วมาแกะดูก่อนแล้วค่อยจะยิงนะครับส่วนใหญ่จะหยิบแล้วยิงเลยนั่นแหละคือเหตุผลทำไมผมให้ฉีดซิลิโคนก่อนแล้วค่อยเก็บหรือถ้าท่านใดจะล้างนะครับให้ถอดชุดบนถอดอะไรออกนะครับแล้วไม่ต้องห้องสูบไม่ต้องถอดก็ได้เพราะว่าถอดค่อนข้างยาก นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์พิเศษในการขันเจ้าตัวเข็มหลอกด้านหลังออกนะครับ เนี่ย มันต้องใช้ตัวขันวาล์วตัวเล็กเลยครับขันมันถึงจะออกถ้าเอาอะไรไปขันมันเดี๋ยวหักนะครับหักมายุ่งเลยนะ เนาะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใดสนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft หรือกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้นะครับและแอดไลน์แอดเฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ